เอเมนพระเจ้าสำหรับเช้าวันที่ 8 นะคะ คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย พระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นก็ทรงสร้างขึ้นแล้ว และดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ วิวรณ์บทที่ 4 ข้อ 11 พระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ สดุดี 149 ข้อที่ 4 คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย ณ นาทีที่คุณถือกำเนิดมาในโลก พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นในฐานะพยานที่ไม่มีใครมองเห็น ทรงยิ้มที่คุณถือกำเนิดมา พระองค์ต้องการให้คุณมีชีวิต และการที่กำเนิดมาก็ทำให้พระองค์ยินดีอย่างยิ่ง พระเจ้าไม่จำเป็นต้องสร้างคุณ แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะสร้างคุณเพื่อความพอพระทัยของพระองค์เอง คุณเกิดมาเพื่อประโยชน์ของพระองค์ พระสิริของพระองค์ พระประสงค์ของพระองค์ และความปรีดีของพระองค์ การนำมาซึ่งเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และการดำเนินชีวิตเพื่อให้พระองค์ชื่นชอบก็คือ วัตถุประสงค์อันดับแรกของชีวิตคุณ เมื่อคุณเข้าใจความจริงนี้อย่างครบถ้วนแล้ว คุณก็จะไม่มีปัญหากับความรู้สึกที่ว่าตัวเองต่ำต้อยอีกเลย ซึ่งความจริงนี้พิสูจน์คุณค่าของตัวคุณ ถ้าคุณสำคัญต่อพระเจ้าถึงเพียงนั้น และพระองค์ทรงถือว่าคุณมีค่าพอที่จะอยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ คุณจะมีฐานะใดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก คุณเป็นลูกของพระเจ้า และคุณทำให้พระเจ้าพอพระทัย ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดที่พระองค์ทรงสร้าง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทาง Jesus คริสต์ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 5 ของขวัญที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งซึ่งพระเจ้าได้ประทานแก่คุณคือ ความสามารถที่จะชื่นชมยินดี พระองค์ทรงสร้างคุณพร้อมกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 รวมทั้งอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่คุณจะมีได้ พระองค์ต้องการให้คุณมีความสุขกับชีวิตไม่ใช่อยู่แค่ไปวันๆ เหตุผลที่คุณสามารถมีความสุขได้ก็เพราะว่า พระเจ้าทรงสร้างคุณตามพระฉายาของพระองค์ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วพระเจ้าพอพระทัยก็เป็นการนมัสการ เรามักจะลืมไปว่าพระเจ้าก็ทรงมีอารมณ์ความรู้สึกด้วย พระองค์ทรงรู้สึกต่อสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้งมาก พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงเสียพระทัย ทรงหวงแหนและทรงพิโรธ ทรงรู้สึกเมตตา ทรงสงสาร ทรงเศร้าพระทัย และทรงเห็นใจ รวมทั้งทรงมีความสุข ทรงยินดีและทรงพอพระทัย พระเจ้าทรงรัก ทรงเปรมปรี ทรงชอบพระทัย ทรงเบิกบานพระทัย และแม้แต่ทรงพระสรวล ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 6 อพยพบทที่ 20 ข้อที่ 5 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อที่ 36 ผู้วินิจฉัยบทที่ 2 ข้อ 10 1 พงศาวดารบทที่ 16 ข้อ 27 สดุดีบทที่ 2 ข้อที่ 4 และ 5 ข้อที่ 5 บท 18 ข้อ 19 บท 35 ข้อ 27 บท 37 ข้อ 23 บท 103 ข้อ 13 บท 104 ข้อ 31 เอเสเคียล บทที่ 5 ข้อ 13 และ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 16 การทำให้พระเจ้าพอพระทัยนั้นเรียกว่าการนมัสการ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงเปรมปรีในคนที่นมัสการพระองค์ และวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ สดุดีบทที่ 147 ข้อ 11 อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วพระเจ้าพอพระทัย ก็เป็นการนมัสการ การนมัสการนั้นเปรียบเสมือนเพชร คือมีหลายเหลี่ยมมุม ซึ่งคงต้องใช้หนังสือหลายเล่ม จึงจะครอบคลุมความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับการนมัสการ แต่ในตอนนี้เราจะดูแง่มุมสำคัญสำคัญของการนมัสการ นักมนุษยวิทยาได้สังเกตว่า การนมัสการเป็นความปรารถนาที่เป็นสากล พระเจ้าได้ทรงถักทอความปรารถนานี้ไว้ในอณูของชีวิตเรา เป็นความปรารถนาที่ฝังอยู่ภายในที่จะติดต่อกับพระเจ้า การนมัสการเป็นเรื่องธรรมชาติเช่นเดียวกับการกินหรือการหายใจ ถ้าเราไม่ได้นมัสการพระเจ้า เราก็จะหาสิ่งอื่นๆมาทดแทนอยู่เรื่อยๆ และสุดท้ายก็มาลงเอยที่ตนเอง เหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความปรารถนาเช่นนี้ ก็เพราะพระองค์ทรงปรารถนาผู้นมัสการ พระ Jesus ตรัสว่า พระบิดาทรงแสวงหาผู้ที่นมัสการ ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 23 คุณอาจจำเป็นต้องขยายความเข้าใจเรื่องการนมัสการ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหลักข้อเชื่อของคุณ คุณอาจจะคิดถึงการนมัสการในคริสตจักรที่มีการร้องเพลง อธิษฐาน และฟังคำเทศน์ หรือคุณอาจนึกถึงพิธีกรรมต่างๆ เทียน พิธีมหาสนิท หรือคุณอาจคิดถึงการรักษาโรค การอัศจรรย์ และประสบการณ์ที่มีความสุขเต็มล้น การนมัสการครอบคลุมถึงสิ่งเหล่านี้ แต่การนมัสการยังมีอะไรมากกว่านี้อีก การนมัสการเป็นวิถีในการดำเนินชีวิต การนมัสการไม่ใช่เพียงแค่ดนตรี สำหรับหลายคนการนมัสการเป็นคำที่มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าดนตรี พวกเขาพูดว่าที่คริสตจักรเรานมัสการก่อนแล้วจึงจะมีการสอน นี่เป็นการเข้าใจผิดใหญ่หลวง ทุกส่วนของการประชุมในคริสตจักรเป็นการนมัสการ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ การร้องเพลง การสารภาพบาป การสงบใจ การนิ่ง การฟังคำเทศนา การจดบันทึก การถวายทรัพย์ พิธีบัพติศมา พิธีมหาสนิท การกรอกใบสัญญาถวาย หรือแม้แต่การต้อนรับคนอื่นๆ อันที่จริงการนมัสการมีมาก่อนดนตรี อาดัมนมัสการในสวนเอเดน แต่ไม่มีการกล่าวถึงดนตรี จนกระทั่งปฐมกาลบทที่ 4 ข้อ 21 พร้อมกับดำเนินของยูบาล ถ้าการนมัสการเป็นเพียงดนตรีแล้ว คนที่ไม่เก่งดนตรีคงไม่มีวันนมัสการได้ การนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี ที่แย่กว่านั้นคำว่าการนมัสการมักจะถูกใช้ผิดๆเพื่อกล่าวถึงรูปแบบดนตรีชนิดหนึ่ง เราร้องเพลงชีวิตคริสเตียนก่อน แล้วจึงร้องเพลงสรรเสริญ และนมัสการ หรือผมก็ชอบเพลงสรรเสริญที่เร็วๆเหมือนกันนะ แต่ชอบเพลงนมัสการช้าๆมากที่สุด เวลาพูดแบบนี้ เพลงเร็วหรือดัง หรือใช้เครื่องเป่าจำพวกทรัมเป็ตก็ถือว่าเป็นการสรรเสริญ แต่เพลงช้าและเบาและซึ้ง โดยอาจจะใช้กีตาร์บรรเลงคลอถึงจะถือว่าเป็นเพลงนมัสการ นี่คือการใช้คำว่านมัสการผิดๆที่พบอยู่บ่อยๆ การนมัสการไม่เกี่ยวกับอะไรกับรูปแบบ หรือความดังหรือความเร็วของเพลง พระเจ้าทรงรักดนตรีทุกชนิด เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างมันทุกชนิด ทั้งเร็วและช้า ดังและเบา เก่าและใหม่ คุณอาจจะไม่ได้ชอบไปหมดทุกแนว แต่พระเจ้าทรงชอบ ถ้าเราร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง มันก็เป็นการนมัสการ คริสเตียนมักมีความเห็นไม่ตรงกันในรูปแบบของดนตรีที่ใช้ในการนมัสการ และปกป้องอย่างดุเดือดว่ารูปแบบที่พวกเขาชอบนั้นถูกต้องตามพระคัมภีร์ที่สุด หรือถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่สุด แต่พูดจริงๆแล้วมันไม่มีรูปแบบตามพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์ไม่มีโน้ตดนตรี และเราไม่มีเครื่องดนตรีที่ใช้กันในสมัยพระคัมภีร์ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี พูดตามตรงรูปแบบดนตรีที่คุณชอบนั้นบ่งบอกถึงตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังหรือบุคลิกภาพของคุณ มากกว่าจะบ่งบอกถึงพระเจ้า ดนตรีของคนเชื้อชาติหนึ่งอาจฟังดูหนวกหูสำหรับคนอีกเชื้อชาติหนึ่ง แต่พระเจ้าทรงชอบความหลากหลายและทรงเพลิดเพลินกับดนตรีทุกรูปแบบ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดนตรีคริสเตียน จะมีก็แต่เนื้อเพลงคริสเตียน เนื้อเพลงคือสิ่งที่ทำให้เพลงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทำนอง ไม่มีทำนองฝ่ายวิญญาณ ถ้าคุณเล่นเพลงโดยไม่มีเนื้อ คุณก็จะไม่มีทางรู้ว่านี่เป็นเพลงคริสเตียนใช่หรือไม่ การนมัสการไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณ ในฐานะศิษยาภิบาลหลายครั้ง ผมได้รับข้อความสั้นๆว่า ผมชอบการนมัสการวันนี้ ผมได้รับอะไรมากเลย นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการนมัสการ การนมัสการไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณ เรานมัสการเพื่อประโยชน์ของพระเจ้า เมื่อเรานมัสการเป้าหมายของเราก็คือ การทำให้พระเจ้าพอพระทัย ไม่ใช่ให้เราชอบใจ ถ้าคุณเคยพูดว่า ผมไม่ได้รับอะไรจากการนมัสการวันนี้เลย คุณก็นมัสการด้วยเหตุผลที่ผิด การนมัสการไม่ใช่เพื่อคุณ แต่เพื่อพระเจ้า แน่นอนการนมัสการส่วนมากได้รวมเอาองค์ประกอบของการสามัคคีธรรม การเสริมสร้าง และการประกาศ และมีประโยชน์หลายอย่างในการนมัสการ แต่เราไม่ได้นมัสการเพื่อให้ตัวเองพอใจ แรงจูงใจของเราคือ ถวายพระสิริแด่พระเจ้า ผู้สร้างของเรา และทำให้พระองค์พอพระทัย ในอิสยาห์บทที่ 29 พระเจ้าทรงตำหนิการนมัสการแบบไม่เต็มใจและไม่จริงใจ ประชาชนถวายคำอธิษฐานที่จืดชืด คำสรรเสริญที่ไม่จริงใจ คำพูดที่ว่างเปล่า และพิธีกรรมที่มนุษย์คิดขึ้น โดยไม่ได้คิดถึงความหมายด้วยซ้ำ เราไม่สามารถสัมผัสพระทัยของพระเจ้า ด้วยระเบียบพิธีนมัสการที่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติ แต่ต้องอาศัยการอุทิศตัวและความรักที่ร้อนรนต่อพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขา และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขา แต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมา อิสยาห์บทที่ 29 ข้อ 13 การนมัสการไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ไม่ใช่แค่การประชุมในคริสตจักรเท่านั้น หากแต่เป็นทั้งหมดในชีวิต พระคัมภีร์บอกว่าให้เรานมัสการพระองค์เรื่อยไป สดุดีบทที่ 105 ข้อที่ 4 และให้สรรเสริญพระองค์ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงอาทิตย์ตก สดุดีบทที่ 113 ข้อที่ 3 ในพระคัมภีร์เราเห็นคนสรรเสริญพระเจ้าในขณะทำงาน ที่บ้าน ในสนามรบ ในคุก หรือแม้กระทั่งบนเตียง การสรรเสริญควรเป็นกิจกรรมแรกเมื่อคุณลืมตาในตอนเช้า และเป็นกิจกรรมสุดท้ายเมื่อคุณหลับตาลงในตอนกลางคืน สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 147 บทที่ 5 ข้อที่ 3 บทที่ 63 ข้อที่ 6 และบทที่ 119 ข้อที่ 62 ดาวิดตรัสว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 1 กิจกรรมทุกอย่างสามารถเปลี่ยนให้เป็นการนมัสการ เมื่อคุณทำสิ่งนั้นเพื่อการสรรเสริญ เพื่อพระสิริ และเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย พระคัมภีร์กล่าวว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทาน จะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 31 มาร์ติน ลูเทอร์กล่าวว่า ผู้หญิงก็สามารถรีดนมวัวเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้ จะเป็นไปได้อย่างไรที่คุณจะทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ก็โดยการทำทุกสิ่งเหมือนคุณกำลังทำถวายพระ Jesus และโดยการพูดคุยกับพระองค์ตลอดเวลา ขณะที่คุณทำสิ่งนั้นๆ พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อ 23 นี่คือเคล็ดลับของการดำเนินชีวิตที่นมัสการพระเจ้า คือทำทุกสิ่งเหมือนคุณกำลังถวายพระ Jesus พระคัมภีร์ฉบับ The Message แปลแบบถอดความว่า ให้คุณใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการนอน การกิน การทำงานและการเดิน เหมือนกับการถวายเครื่องสักการะต่อพระเจ้า โรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 งานจะกลายเป็นการนมัสการเมื่อคุณอุทิศถวายมันแด่พระเจ้า โดยรู้สึกถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ เมื่อผมตกหลุมรักภรรยาของผมเป็นครั้งแรก ผมคิดถึงเธอตลอดเวลา ขณะที่ทานอาหารเช้า ขับรถไปเรียนหนังสือ นั่งในห้องเรียน เข้าแถวคอยซื้อของที่ตลาด เติมน้ำมันรถ ผมหยุดคิดถึงเธอไม่ได้ และคิดถึงทุกสิ่งที่ผมชอบในตัวเธอ การคิดแบบนี้ช่วยผมให้รู้สึกใกล้ชิดกับเค แม้เราจะอยู่ห่างกันหลายร้อยไมล์ และเรียนคนละมหาวิทยาลัย ด้วยการคิดถึงเธอตลอดเวลาแบบนี้ ผมเข้าสนิทในความรักของเธอ นี่คือการนมัสการที่แท้ คือการตกหลุมรักพระ Jesus ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ฉันถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ พระเจ้าทรงเปรมปรีในประชากรของพระองค์ สดุดีบทที่ 149 ข้อ 4 คำถามสำหรับการพิจารณา งานธรรมดาธรรมดาอะไรบ้างที่ฉันสามารถทำเหมือนกับทำเพื่อถวายแด่พระ Jesus เอเมน พระเจ้าก็จบไปแล้วสำหรับวันที่ 8 นะคะ คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ